สวัสดีค่ะแหม่มระดากลับมาพบคุณผู้ฟังคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ เราเดินทางจากนอร์เวย์ล่องเรือ แล้วก็ค้างคืนในเรือหนึ่งคืนนะคะ มาถึงกรุงโคเปนเฮเกนแล้วนะคะ เราไปถึงกรุงโคเปนเฮเกนในยามเช้านะคะ ก็อากาศยังหนาวเย็นนะคะ จุดแรกที่เราจะไปเที่ยวชมก็คือ Little Mermaid นะคะ เป็นรูปปั้น ของนางเงือกเปลือยกายนะคะ ตั้งอยู่ บริเวณริม อ่าวนะคะของกรุงโคเปนเฮเกนนะคะค่ะ Little Mermaid หรือเงือกน้อยนี้เป็นตัวละครตัวเอกนะคะของ เป็นนิทานนะคะที่เป็นเรื่องแต่งของ ฮันคริสเตียนแอนเดอร์สันนะคะ นักประพันธ์ท่านนี้ก็เป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลกนะคะ แล้วก็ Little Mermaid เนี่ยก็ทำให้สาวๆทั้งโลกเนี่ยมีความใฝ่ฝันที่จะเป็นเหมือนอย่าง เงือกน้อยนะคะ เงือกน้อยนี้ก็นั่งในท่าที่รอคอยเจ้าชายอยู่ นะคะ ก็เราไปถึงช่วงเช้านะคะ นักท่องเที่ยวก็ยังน้อยอยู่นะคะ มีบ้างมีนักท่องเที่ยวจากทางเอเชีย มีชาวจีนนะคะ ก็มีอยู่ไม่มากนักนะคะ เราก็ไม่ต้องเข้าคิวที่จะ รอถ่ายรูปกับรูปปั้นเงือกน้อย จริงๆก่อนที่จะไปเนี่ยมีความคาดหวังว่า ตัวรูปปั้นเนี่ยรูปปั้นเงือกน้อยจะมีขนาดใหญ่ แต่ปรากฏว่าพอไปถึงที่จริงเนี่ย ขนาดไม่ใหญ่เลยนะคะ ขนาดเล็กกว่า แหม่มระดาซะด้วยซ้ำนะคะ เล็กนิดเดียวเองนะคะ แล้วก็ทุกคนก็คงประหลาดใจเหมือนกัน แต่ว่าพอไปถึงแล้วก็ไป ถ่ายรูปกับเงือกน้อยนะคะ จะทำด้วยโลหะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีรอยคงจะมีคนไปลูบคลำบ่อยๆ ก็จะมีรอยด่างๆนิดนึงนะคะ ก็ตามบริเวณขานะคะ ก็ได้ความประทับใจไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็ด้วยความที่คนยังน้อยอยู่ก็เลยถ่ายรูปได้เยอะหน่อยนะคะ ก็จะมีภาพนิ่งมีคลิปมาให้ชมกันด้วยนะคะ จากจุดนี้เนี่ยเราก็เดินขึ้นมาบริเวณรอบๆเนี่ยก็จะเป็นท่าจอดเรือนะคะ ท่าจอดเรือแล้วก็เราก็เดินจากบริเวณที่ เป็นที่ตั้งของรูปปั้น Little Mermaid มาที่ รถโค้ชปรับอากาศที่จอดรออยู่ที่ ข้างๆกับท่าเรือนะคะถัดจากท่าเรือก็จะเป็นสวนสาธารณะ นะคะก็จะมีรูปปั้นอื่นๆด้วยแต่ว่ารูปปั้นอื่นๆก็ไม่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว เท่าไหร่นักนะคะส่วนใหญ่ก็มาที่สวนสาธารณะแห่งนี้ก็มุ่งจะไปดูไปถ่ายรูปกับ Little Mermaid เท่านั้นนะคะค่ะ ตอนที่เดินมาที่รถนะคะก็มี รถนะคะมีรถ มีคนพื้นเมืองอะนะคะเป็นผู้ชายเขาก็มี เอาสินค้าของที่ระลึกมาขายก็มีรูปปั้น mermaid ด้วยแม่ระดาก็ซื้อมานะคะก็หนักอึ้งเลยนะคะแต่ก็เป็นที่ระลึกนะคะก็ มีรูปนิ่งมาให้ชมกันด้วยรูปปั้นที่ซื้อมาเป็นของที่ระลึกนี่ก็มีลักษณะคล้ายกับรูปปั้นของจริง ที่ตั้งอยู่ที่ริมน้ำนะคะ รูปปั้นเนี่ยมีขึ้นมาได้เพราะว่ามูลนิธิ คาลสเบิร์กนะคะถ้าจำไม่ผิดนะคะเป็นคนที่ สนับสนุนเรื่องค่าใช้จ่ายในการปั้นรูปปั้น Little Mermaid ขึ้นมานะคะแล้วก็เป็นการยกย่อง ผู้ประพันธ์คือ Hans Christian Andersen ด้วยนะคะก็อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกก็พลาดไม่ได้นะคะจากตรงนี้เนี่ยเนื่องจากเราไปถึงเช้านะคะ ไกด์ก็พาไปที่น้ำพุเกฟิออน นะคะ น้ำพุเกฟิออนเนี่ย เป็นน้ำพุที่เก่าแก่คู่กรุงโคเปนเฮเกนมาเลยนะคะคู่ประเทศเดนมาร์กมาเลยแล้วก็มีตำนานเพราะว่าตรงกลางน้ำพุเนี่ยก็จะมีเทพธิดานะคะนั่งอยู่ บนรถม้า แต่ว่าไม่ใช่เป็นม้านะคะเป็นวัวที่เป็นเทียมด้วยวัวนะคะหลายหลายตัวนะคะตำนานก็มีมาถึงความเสียสละของเทพธิดา องค์นี้นะคะก็มีเล่าสืบขานกันมา บริเวณน้ำพุเกฟิออนก็จะมี สวนสาธารณะด้วยก็ให้นักท่องเที่ยวได้เดินนะคะเหยียดแข้งเหยียดขาเพราะว่าส่วนใหญ่ทุกคณะเนี่ยก็ มาด้วยเรือสำราญเหมือนกันแล้วก็มาถึงช่วงเช้าเหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่ได้มาเดินในสวนสาธารณะเล็กๆเนี่ยก็เป็นการ ผ่อนคลายนะแล้วก็ถ่ายรูปไปด้วยอากาศก็ยังคงหนาวเย็นแล้วก็มีหมอกลงนะคะแล้วก็ท้องฟ้าก็ยังครึ้มอยู่นะคะแดดไม่ออกนะคะก็ หนาวหนาวนะคะเราก็เดินแล้วก็ข้างๆน้ำพุเกฟิออนจะมีโบสถ์อังกฤษนะคะ เป็นโบสถ์อังกฤษขนาดแท้ดั้งเดิมเลยเป็นโบสถ์เล็กๆเลยนะคะแล้วก็ เป็นโบสถ์เดียวที่ยังเหลืออยู่ แม่ระดาก็ มีความเลื่อมใสศรัทธาในทุกศาสนานะคะ ก็เข้าไป ทำความเคารพเข้าไปในโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์เป็นโบสถ์ของอังกฤษนะคะแล้วก็มี เจ้าหน้าที่ของโบสถ์นะคะคงเป็นอาสาสมัครค่ะก็ มา ถือกล่องขอเรี่ยไรอะไรเงี้ยนะคะก็ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ถือกล่องมีกล่องนี้มีกล่องที่เรี่ยไรเงินบริจาคตั้งอยู่แล้วก็ เจ้าหน้าที่ก็มาให้คำอธิบายแล้วก็มา เล่าให้ฟังว่าความเป็นมาของโบสถ์เป็นยังไงนะคะก็เป็นโบสถ์เล็กๆนะคะแล้วก็ เราก็เห็นได้เลยว่าเป็นโบสถ์ที่เก่าแก่แล้วก็ไม่ได้มีการ สร้างเพิ่มเติมหรืออะไรก็จะเป็นโบสถ์เล็กๆนิดเดียวเองนะคะแล้วก็ข้างๆก็จะเป็น สวนสาธารณะมีหญ้าสีเขียวแล้วก็มีชาวเมืองหรือไม่ทราบเป็นนักท่องเที่ยวหรือเปล่าก็จูงน้องหมามาเดินบนสนามหญ้าสีเขียวนั้นด้วยนะคะเราก็มีเวลาที่นี่ก็ไม่นานนักนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีรถเข็นมาขายน้ำผลไม้มาขายน้ำส้มคั้นด้วยนะคะ ก็บางคนก็กระหายน้ำก็ซื้อน้ำส้มคั้นดื่มอุดหนุน ชาวเมือง โคเปนเฮเกนนะคะค่ะก็ จากจุดนี้เนี่ยก็ยังพอมีเวลาเหลือก่อนที่จะถึงเวลา อาหารเที่ยงนะคะก็ ไกด์ก็พาเราเนี่ย ไปที่ พระราชวังซึ่งอยู่ถ้าเดินไปก็ไกลพอสมควรไม่ใช่รถโค้ชปรับอากาศก็พาพวกเราไปจอดนะคะจอดให้ใกล้แล้วก็ให้พวกเราลงแล้วก็เดินไปตามถนนสายยาวข้างถนนก็ จะเป็นใบไม้ที่เปลี่ยนสีแล้วก็เริ่มเป็นสีเหลืองแล้วนะคะเพราะที่นี่อากาศจะอุ่นกว่าที่นอร์เวย์นิดหน่อยนะคะก็ใบไม้ก็เปลี่ยนสีเริ่มเป็นสีเหลืองนะคะ เนื่องจากพระราชวังนั้นอยู่ติดแม่น้ำก็จะมีสวนสาธารณะมีน้ำพุนะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะเดินไปที่ริมน้ำไปถ่ายรูปกับเรือลำใหญ่ๆที่ริมน้ำได้ด้วยนะคะ ก็ตามอัธยาศัยนะคะ พอเดินดูแล้วก็เข้าไปข้างในแต่ไกด์จะแนะนำว่าให้เข้าไปข้างในก่อนแล้วก็ถ้าเวลาเหลือก็ค่อยออกมาเดินเล่นข้างนอกนะคะเพราะตอนบ่ายเราจะมาที่พระราชวัง ที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นพระราชวังหลวงของ ราชวงศ์ของเดนมาร์กนะคะซึ่งประทับอยู่ที่นี่ตั้งแต่ต้นราชวงศ์มานะคะก็ เราเดินจากรถโค้ชปรับอากาศมาตามถนนก็ประมาณ มากกว่า1กิโลนะคะแล้วก็มาข้ามถนนเพื่อที่จะเข้าไปในเขตของพระราชวังก็มีรั้วรอบขอบชิดเหมือนพระราชวังทั่วไปนะคะแล้วก็ พอเดินเข้าไปเนี่ยก็จะเห็น เป็นจัตุรัสสี่เหลี่ยมกว้างนะคะ จะมีรูปปั้นนะคะ รูปปั้นของ คิงของเดนมาร์กกษัตริย์ของเดนมาร์กนะคะก็ จำไม่ได้นะคะเป็น พระเจ้าเฟเดริกที่4นะคะ แล้วก็ พระราชวังอมาเลียนบอร์กเนี่ยเป็นที่ประทับของราชวงศ์เดนมาร์กมาตั้งแต่สมัยปีคริสต์ศักราช 1794 นะคะแล้วก็ตกแต่งแบบสไตล์ร็อกโคโค่นะคะ แล้วก็ ส่วนตรงกลางที่มีพระรูปทรงม้านะคะของพระเจ้าเฟรเดริกที่ 4 เนี่ย ปีกด้านหนึ่งก็จะเป็นบริเวณของพิพิธภัณฑ์นะคะพิพิธภัณฑ์ที่เป็นที่ประทับของ บรรดาพระราชวงศ์ ทั้งหลายของราชวงศ์เดนมาร์กนะคะ ซึ่ง ตามกำหนดการเนี่ยไกด์จะบอกเราบอกว่าให้เดินดูคร่าวๆก่อนเพราะว่าเดี๋ยวตอนบ่ายเราจะมาที่นี่อีก นะคะมาดูอย่างละเอียดเข้าชมพิพิธภัณฑ์นะคะอย่างละเอียดแล้วเราก็ดูรอบนอกก็จะดู เนื่องจากมันเป็นช่วงเช้าก็จะมีทหารผลัดเวรกัน เนี่ยค่ะตรงเนี้ยที่เป็นความโชคดีของเราเพราะว่าเรามาในช่วงเวลาที่ทหารวังเนี่ยผลัดเปลี่ยนเวรกันพอดีนั้นก็บรรดาก็เลยได้ถ่ายคลิป ยาวๆเลยนะคะก็จะมีทหารเดินออกมาจากเขตข้างใน พระราชวังนะคะเขตด้านในเดินออกมาข้างนอกก็เดินออกมาสวนสนามกันแล้วก็ผลัดเปลี่ยนเวรกันนะคะก็จะเป็นพิธีการนะคะแล้วก็นักท่องเที่ยวก็มายืนล้อมวงกัน ตรงจัตุรัสตรงกลางที่มีพระรูปทรงม้านะคะ ก็มายืนชมมานั่งชมกันบรรดาก็ลอดเข้าไปใต้ทุกคนนะคะแล้วก็ไปนั่งอยู่ข้างหน้าแล้วก็ถ่ายคลิป นะคะเดี๋ยวยังไงถ้าคลิปไม่เสียหรืออะไรไงก็จะตัดต่อมาแล้วก็ให้มาชมบางส่วนบางตอนนะคะก็เป็นความประทับใจอย่างหนึ่งแล้วก็โชคดีเพราะว่าตามกำหนดการเดิมก็คือว่าเราจะต้องมาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์ในพระราชวังในช่วงบ่ายนะคะแต่ทีนี้เวลาเหลือช่วงเช้าก็เข้ามาดูก่อนนะคะเป็นการชิมลางก่อนนะคะก็ได้เห็นพิธีการพวกนี้นะคะก็เขาก็ค่อนข้างจะตำรวจวังเขาค่อนข้างจะเข้มงวดนิดนึงเพราะว่าเนื่องจากเป็นเขต พระราชฐานนะคะเขาก็ คุมเข้มหน่อยแล้วก็ตามป้อมต่างๆก็มีตำรวจวังนะยืนสวมชุดเต็มยศนะคะยืนประจำอยู่แล้วก็มีปืนยาวด้วยเพราะฉะนั้นก็เราก็ต้องเคารพกฎกติกามารยาทของทางของเขาด้วยนะคะทางพระราชวังด้วยนะคะก็ไม่ทำอะไรที่จะเป็นการทำให้ รู้สึกว่าเป็นภัยกับตัวเองนะคะก็ ชมพิธีเปลี่ยน ผลัดเปลี่ยนเวรยามของ ทหารใน พระราชวังแล้วนะคะแล้วก็กลับมาขึ้นรถนะคะระหว่างทางเนี่ยก็จะมีเราจะเห็น เป็น เหมือนกับ เป็นไม่ใช่จักรยานนะคะเป็นแค่รถเลื่อนนะคะสำหรับคนเดียวที่ เราขึ้นไปแล้วเราก็สามารถที่จะ ไปไหนต่อไหนก็ได้อะค่ะก็มีภาพนิ่งมาให้ชมด้วยนะคะเดี๋ยวชมก็จะทราบว่าลักษณะเป็นยังไงนะคะก็จอดอยู่ที่ถนนแสดงว่า ประเทศนี้ค่อนข้างจะปลอดภัยเพราะว่าเขาสามารถที่จะ จอดของที่ก็ต้องมีราคาพอสมควรเอาไว้ในที่สาธารณะได้นะคะก็ระบบ การป้องกันตำรวจก็คงจะต้อง คุมเข้มพอสมควรก็อาจจะไม่มีอาชญากรรมอะไรเกิดขึ้นมากมายนักนะคะก็เป็นเมืองที่ค่อนข้างจะปลอดภัยนะคะ จากจุดนี้เราก็ไปทาน อาหารกลางวันก่อนนะคะไปทานอาหารกลางวันเสร็จแล้ว ช่วงบ่ายเราก็เข้าไปในเขตคือรถเนี่ย ด้วยความที่เมืองเนี่ยเป็นเมืองที่ค่อนข้างสงบแล้วก็มีระเบียบเรียบร้อยนะคะรถโค้ชก็จะพาเราตะเวน ชมไปรอบๆเมืองไกด์ก็จะบอกตรงนู้นเป็นสถานีรถไฟตรงนู้นเป็นอะไรมีความสำคัญต่อ โคเปนเฮเกนยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ สรุปรวมแล้วเนี่ยเราก็ใช้เวลาช่วงบ่ายไปหมดนะคะ ก็คือว่าไปดูพิพิธภัณฑ์ กลับไปดูพิพิธภัณฑ์ในพระราชวังอมาเรนเบิร์กด้วยนะคะก็ใช้เวลาอยู่หลายชั่วโมงพอสมควรนะคะแล้วก็ชมเขาก็อนุญาตให้เราถ่ายคลิปถ่ายรูปได้ ไม่ห่วงห้ามนะคะก็ถ่ายรูปแต่ว่า เจ้าหน้าที่ก็ค่อนข้างเข้มคือ ขอถ่ายรูปด้วยเนี่ยเขาบอกเขา on duty คือเขาทำงานอยู่เขาไม่สามารถที่จะมาถ่ายรูปกับเราได้คือเขาค่อนข้างจะมีวินัยมากเวลาที่เขาทำงานอยู่เขาจะไม่มาเล่นมาพูดคุยเพราะฉะนั้นไกด์ก็จะบอกว่าคุณอย่าไปชวนเขาคุยเล่นนะไม่ได้เพราะว่าเวลาเขาทำงานเนี่ยเขาจริงจังมากเขาจะไม่มาเล่นกับคุณหรอกเพราะฉะนั้นอย่างเวลาเราไปร้านอาหารที่เราก็จะบอกเอาน้องนู่นน้องนี่อันนู้นอันนี้ชวนคุยถามนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะแต่ว่าที่นี่เขาไม่เลยคือเขาจะไม่คุยกับเรา ก่อนที่เราจะเข้าพิพิธภัณฑ์เนี่ยเราบอกว่าเราอยากจะถ่ายรูปกับเขาเพราะว่าเขาดูคูลมากคือเขาจะไว้หนวดยาวผู้ชายแล้ว ก็ ผมยาวแล้วก็รวบไปข้างหลังก็ติสมากแม่ประดาก็บอกขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมเขาบอกไม่ได้เขา on duty อยู่เขาทำงานอยู่อะไรเงี้ยเขาก็ยิ้มนะคะยิ้มน้อยๆเขาก็ไม่ได้ว่าทำหน้าขึงขังแต่ว่าก็ปฏิเสธอย่างนุ่มนวลว่าช่วงเวลาเขาทำงานก็ เขาก็จะต้องจริงจังแล้วก็รับผิดชอบมีวินัยเวลาที่เขาทำงานเขาจะไม่เล่นเลยนะคะ เราก็เข้าไปชมก็ได้เห็นอะไรแบบใกล้ชิดมากเพราะว่าข้าวของเครื่องใช้ภายในพระราชวังเนี่ยก็จะตั้งโชว์หมดเลยแล้วก็จะมีรูปถ่ายให้ดูตั้งแต่ต้นราชวงศ์มาจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนะคะแล้วก็จะเห็น Family Tree ของราชวงศ์เดนมาร์กทั้งหมดเลยว่ามีความเกี่ยวโยงกับ ประเทศยุโรปประเทศอื่นอย่างไรอะไรยังไงเนี่ยนะคะรายละเอียดมีเยอะแยะมากเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบและสนใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ถ้าหากว่าไปเที่ยวที่นี่ก็จะแบบเต็มอิ่มนะคะเพราะว่าเขา มีโชว์เอาไว้มีข้อมูลให้อย่างละเอียดเลยนะคะก็สรุปว่าคือเราเสร็จจากพิพิธภัณฑ์ไปก็ เริ่มเย็นแล้วนะคะเริ่มเย็นอันนี้ไกด์ก็พาไปที่ กลางเมืองศาลาว่าการเมือง ไปจอดรถตรงหน้า สวนสนุกทิวอลีสวนสนุกนี้เป็นสวนสนุกตั้งแต่สมัยโอ้นานมาแล้ว100 กว่าปีมาแล้วเป็นสวนสนุกที่เก่าแก่มากเป็นสวนสนุกที่อยู่คู่เมืองของโคเปนเฮเกนมาเลยเพราะในฤดูร้อนเนี่ย เด็กๆพ่อแม่ผู้ปกครองก็จะพาเด็กๆไปที่สวนสนุกทิโวลีนี้นะคะแต่ช่วงที่เราไปเนี่ยมันเป็นช่วงปลายซัมเมอร์แล้วจะเป็นต้นของ fall ของฤดูใบไม้ร่วงแล้วเขาก็เลย ปิดก่อนหน้าเราไปไม่กี่วันเองนะคะปิดซ่อมนะคะปิดซ่อมก่อนแล้วก็หน้าหนาวก็คงปิดเพราะว่าหน้าหนาวอากาศหนาวมากก็อาจจะไม่ได้อาจจะเปิดหรือไม่ได้เปิดอันนี้ขึ้นอยู่กับทางสวนสนุกของเขาอันนี้หมายว่าดาไม่กล้า confirm นะคะว่ายังไงนะคะก็สรุปว่ารถโค้ชก็ไปจอดอยู่ข้างๆสวนสนุกทิวอลี นะคะแล้วดาก็ ซอกแซกซอกแซกเอากล้องสอดเข้าไปในรั้ว <laughs> ถ่ายรูปถ่ายคลิปออกมาอะไรนะก็เห็นในสวนหมดเลยว่ามีเครื่องเล่นมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยถ้าคนที่ดูซีรีส์เกาหลีแล้วมีฉากที่ประเทศนี้ก็จะเห็นหมดว่าที่แบบระดาถ่ายคลิปมาถ่ายภาพนิ่งมาก็คือเครื่องเล่นที่อยู่ ในสวนนั้นนะคะมันก็เป็นสวนไม่ใหญ่มากเป็นสวนเล็กๆอยู่ข้างจัตุรัสกลางเมืองข้างศาลากลางนะคะ ก็ รถโค้ชปรับอากาศก็จอด ตรงนั้นแล้วก็นัดโอเคนัดเวลาไว้ว่าถึงเวลานัดทานข้าวเสร็จเรียบร้อยก็ต้องมาเจอกันตรงนี้เพื่อที่จะกลับไปที่โรงแรมที่พักนะคะ ก็ไกด์เดินนำมาที่บริเวณจัตุรัสตรงกลาง นะคะ ไกด์ก็บอก ตรงข้างๆศาลาว่าการเมืองนะคะเป็นรูปปั้นของ ฮันส์ คริสเตียนแอนเดอร์สัน โอ้แม่ระดาก็แบบตื่นเต้นมากนะคะต้องถ่ายรูปกับรูปปั้นของฮันให้ได้ก่อนจะไปที่อื่นนะคะ ก็เลยรีบตรงไปที่รูปปั้นแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปมาจนพอใจนะคะแล้วก็ ไกด์ก็เดินนำไปที่ถนน เป็นถนนช้อปปิ้งนะคะเป็นสายที่ยาวที่สุดนะคะของนอร์เวย์เลยนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าของสแกนดิเนเวียนเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะแต่ของนอร์เวย์นะคะ ก็เป็นถนนสายยาวเลยสองข้างทางก็มีร้านขายของที่ระลึกนะคะของพื้นเมือง นะคะแล้วก็มีร้านอาหารนะคะแล้วก็ มีร้านขายสินค้าแบรนด์เนมต่างๆไม่ว่าจะเป็นนาฬิกายี่ห้อหรูของสวิส ยี่ห้อต่างๆของทั่วโลกที่ว่าหรูที่ว่าแพงสุดๆมารวมอยู่ที่ถนนสายนี้นะคะ และถนนสายนี้ก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยซึ่งไกด์ก็บอกว่าถ้าใครอยากจะซื้อของพื้นเมืองของกิน ไปทานที่โรงแรมอะไรอย่างเงี้ยอยากจะลิ้มรสอาหารพื้นเมืองของนอร์เวย์อะไรก็แวะที่ซูเปอร์มาร์เก็ตได้ค่ะแล้วก็จับเอาไว้นะคะแล้วก็ จากถนนนี้ไปนะถนนนี้ชื่อถนนนะคะเขาเรียกถนนสตรอยนะคะเป็นถนนช้อปปิ้งอ๋อเป็นถนนช้อปปิ้งที่ยาวที่สุดในโลกเลยนะคะยาวมากคือเดินเดินไปจนเมื่อยขาค่ะ ทีนี้ไกด์ก็บอกว่าสุดถนนนี่นะแล้วก็มี สวนสาธารณะแห่งหนึ่งนะเป็นสวนสาธารณะเล็กๆนะพอเดินพ้นสวนสาธารณะนี้ไปนะ ก็จะไปถึงย่านท่องเที่ยว ย่านหนึ่ง นะคะ อันนี้เป็นที่เลื่องชื่อมากเลยถ้า มากรุงโคเปนเฮเกนแล้วถ้าไม่ได้ไปที่นี่นี่ถือว่าไม่ถึงนะคะไม่ถึงก็ โอเคเราก็บอกว่าไกด์ก็บอกว่าถ้าใครขยันก็เดินไปถึงตรงนั้นเลยนะอะไรเงี้ย เราก็ plan กันเลยว่าเดี๋ยวเราจะไปให้ถึงตรงนั้นเลยช้อปปิ้งนี่เราไม่เน้นเพราะยังมีเวลาอีกนะคะยังไม่ได้เวลากลับเมืองไทยเราก็มุ่งหน้าไปตรงนู้นคือถ่ายรูปตรงนี้พอสังเขปแล้วก็มุ่งหน้าไปตรงนู้นไปถ่ายยามเย็นนะคะ มันก็จะเป็น harbor เป็นท่าเรือนะคะก็เรียก New Haven นะคะก็ไปตรงนี้ ไปถ่ายรูป กันเรียบร้อยนะคะยามค่ำก็ได้รูปมาอากาศก็หนาวเย็นนะคะแล้วเราก็เดินกลับมาสมทบกับทุกคนนะคะเพราะว่าเรานัดดินเนอร์กันทุ่มหนึ่งนะคะ ร้านที่ คือช่วงนั้นเนี่ยมันใกล้ช่วงฮาโลวีน เพราะฉะนั้นร้านค้าที่อยู่ตรงข้ามกับร้านอาหารที่จะไปทานเนี่ย ก็จะตกแต่งเป็นเกี่ยวกับฮาโลวีนหมดละนะคะก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบนึงนะคะเราก็ดูอะไรตรงนั้นแล้วก็ ไปทานอาหารก็ไปทานอาหารมื้อค่ำ ก็อร่อยเป็นอาหารฝรั่งมื้อนี้นะคะก็ ประทับใจกันไปแล้วก็เสร็จแล้วทานอาหารก็เสร็จก็กลับมายังจุดนัดหมายเพื่อที่จะขึ้นรถโค้ชปรับอากาศไปที่โรงแรม ค่ะโรงแรมก็ประทับใจอีกเช่นเคยคือทริปนี้ไม่ค่อยผิดหวังเรื่องโรงแรมนะคะก็จะมีทั้งคลิปแล้วก็ ภาพนิ่งให้ชมกันนะคะถ้าหากว่าชอบก็ช่วยกดไลค์นะคะถูกใจกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่ง subscribe นะคะจะได้ทราบความเคลื่อนไหวของแหม่มลดาด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็พักผ่อนอยู่กับบ้านสบายๆนะคะหาอะไรทำเพลิดเพลินนะคะและทำในสิ่งที่รักแล้วก็ถ้ามีเวลาก็เปิดดูเปิดฟังคลิปแล้วก็นิยายของแหม่มลดาด้วยนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับสร้างสามารถที่จะสร้างแผ่นดินขึ้นมาได้โดยใช้วัว 4 ตัว นะไถพื้นที่ต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้นะถ้าทำได้ก็ให้ตั้งเป็นแผ่นดินสร้างเป็นแผ่นดินขึ้นมา ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าหมู่เกาะซีแลนด์ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกับ Little Mermaid ก่อนนะครับ Little Mermaid เนี่ย ดำริให้มีการสร้างโดย จาคอบเซนนะครับเฮนริกจาคอบเซน นะครับก็คือเป็นเจ้าของ นะเจ้าของอะไรครับ เบียร์คาร์สเบิร์กซึ่งเป็นเบียร์ของที่นี่นะครับ ของที่เดนมาร์กนะครับ เขาก็ดำริให้สร้างนะครับ มีการก่อสร้างขึ้นมานะฮะ1913 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ 1913 แล้วก็เริ่มสร้างพอ 1915 เสร็จสำเร็จนะครับความสูงก็สูงไม่มากตัวเล็กนิดเดียวนะครับ ไม่เหมือนกับที่แหลมสมิหลาสงขลาอันนั้นเราเลียนแบบเขาตัวใหญ่กว่า อันนั้นคนพี่ <laughs> ไปอยู่ที่อ่าวไทย <laughs> คนน้องมาอยู่แถวนี้ครับอ่าวโคเปนเฮเกนข้างหน้าเมือง นะครับ ตรงนี้ระวังล้วงกระเป๋า โดยเฉพาะอย่างยิ่งตรงที่เราถ่ายรูปเดินตรงไปข้างหน้า
Copenhagen Harbor. Small but beautiful. นี่คือโบสถ์ Church of England แห่งเดียวในประเทศเดนมาร์กนะคะ อยู่ที่กรุง โคเปนเฮเกนค่ะ ล้อมรอบเป็นสวนสาธารณะนะคะ โบสถ์ Church of England นี้ อยู่ใกล้ๆกับ น้ำพุเกฟิยอน น้ำพุเกฟิยอน กรุงโคเปนเฮเกน ราชินีเกฟิยอนกับวัวทั้งสี่ตัว We are arriving at Amalienborg Palace.
Royal Palace of Copenhagen, Denmark.